ข้อนี้จะซ้ำนะ มีข้อความ สำนวนประหลาดอยู่ประโยคหนึ่ง ซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในพระไตรปิฎกว่าจงอาศัยตัณหาละตัณหานี่หมายความว่าอย่างไรครับ ดูไม่มีทางจะปฏิบัติได้เลยนะครับ
อาศัยตัณหาละตัณหา ก็ต้องแยกเป็นตัณหาถูกตัณหาผิด แต่ว่าในอรรถกถาหรือในอะไรก็ลืมไปแล้วก็อธิบายว่า อาศัยความอยาก มันดับความอยาก เปรียบเหมือนกับว่า หนามยอกแล้วก็เอาหนามบ่ง บางคนเคยทำบางคนไม่รู้เรื่อง ว่าหนามยอกแล้วจะเอาหนามบ่งยังไง จะเขาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่อง คือถ้าเราไปเที่ยวในที่ที่มันมีหนามมีมีไม้หนามไปเหยียบเอาไม้หนามหนามตำลึกติดอยู่ในเนื้อ หักเสมอเนื้อหรือต่ำกว่าเนื้อ จะเอายังไงออก ก็ไปเด็ดหนามมาสองหนาม มาแทงลงไปตามนั่นแหละแทงสองข้างขนาบสองข้างของหนามที่ฝังอยู่ในเนื้อ แล้วก็งัดออกทางข้างพร้อมๆกันมันก็ดีดเอาหนามที่ฝังนั้นถอนขึ้นมา นี่เอาหนาม บ่งหนาม เพราะไม่มีอะไร ที่เราก็จัดให้ตัณหาที่หวังดี จะเง้อไปในทางดีเหมือนกับหนามสำหรับบ่ง แล้วตัณหาร้ายตัณหาเป็นทุกข์เหมือนกับหนามที่ตำอยู่ในเนื้อ เอาหนามบ่งน้ำ ก็พอจะพูดได้ว่าเอาตัณหาฆ่าตัณหาหรือละตัณหา ดังนั้นให้ถือว่าเป็นสำนวนพูดพิเศษ ไม่ใช่คำพูดธรรมดา ไม่ใช่ถือเป็นหลักได้ ถือว่าเป็นสำนวนพิเศษต้องถอดความหมาย ถอดความหมายแล้วจึงจะเป็นหลักธรรมดา ถ้าเราไม่มีความอยาก ที่จะละตัณหา มันก็ไม่ได้ละตัณหาแน่ นั้นสร้างความอยากชนิดหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะละความอยากชนิดที่เป็นอันตรายเสีย เออมีอะไรอีก เพราะตัณหาต้องมาจากอวิชชาเสมอ ถ้าเอามาใช้อย่างตัณหาของวิชาก็ต้องถือว่ากรณีพิเศษไม่ใช่หลักทั่วไป มันมีอยู่อย่างนี้ มีอะไรอีก